วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพิจิตร ได้สืบสานพระราชปณิธานตามแนวพระราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ซึ่งดำเนินการอย่างต่อเนื่องด้วยความมุ่งมั่นตลอดมา วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพิจิตร ได้จัดทำแปลงสาธิตภายในสถานศึกษา ประกอบไปด้วย การปลูกพืช การเลี้ยงสัตว์ การประมง วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพิจิตร ได้นำเอาโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ไปขยายผลนำความรู้ไปใช้ในด้านต่างๆ อาทิเช่น ฝึกอบรมครู บุคลากร นักเรียนนักศึกษา ในเรื่องการผลิตหัวเชื้อจุลินทรีย์ และอบรมการประยุกต์ใช้จุลินทรีย์ในการผลิตสารชีวภาพ เพื่อทดแทนสารเคมีในครัวเรือน ทั้งนี้ยังได้นำเอาความรู้ไปสู่ในกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาต่างๆ ฝึกอบรมการขยายหัวเชื้อ และไปใช้ในการบำบัดกลิ่น ทำความสะอาดห้องน้ำ ห้องส้วม ท่อระบายน้ำ โรงอาหาร และอาคารเรียน